วันนี้เรามาทำเกี๊ยวทอดไส้ปอเปี๊ยะไม่ต้องหาซื้อแผ่นโรตีสายไหมใช้แผ่นเกี๊ยวที่หาซื้อได้ทั่วไปตามตลาดมาห่อเตรียมวัตถุดิบไว้ให้เรียบร้อยแล้วก็มาผัดไส้เลยค่ะรอให้น้ำมันร้อนใส่เห็ดหอมลงไปผัดเลยค่ะพอเห็ดหอมกลิ่นหอมมากๆแล้วใส่หมูสับกับกุ้งสับลงไปยีกุ้งกับหมูสับให้แตกออกจากกันนะคะแล้วก็ใส่ผักลงไปเลยค่ะสองอย่างเลยผัดแค่ให้สลดเล็กน้อยแล้วก็ใส่วุ้นเส้นเบาเป็นไฟอ่อนแล้วก็ปรุงรสเลยค่ะน้ำตาลทรายเกลือซอสหอยนางรมซีอิ๊วขาวพริกไทยป่นน้ำซุปหรือน้ำสะอาดนะคะแล้วก็ผัดจนกว่าวุ้นเส้นจะสุกแล้วก็นิ่มนะคะปิดไฟเทใส่ภาชนะอีกใบหนึ่งไว้พักไว้ให้เย็นสนิทเลยนะคะรีดแผ่นเกี๊ยวค่ะจะรีดครั้งละ4แผ่นพอนะคะเอาด้านแป้งเยอะกับแป้งน้อยประกบกันนะคะจะได้ไม่ติดกันกดลงไปแรงๆไม่ต้องกลัวติดกันนะคะเราก็พอแค่นี้รีดแป้งเสร็จนะรอไส้เย็นสนิทแล้วมาห่อนะคะแผ่นเกี๊ยวที่ไม่ได้รีดไส้ที่ใส่ก็จะน้อยกว่านะคะ นำไปทอดได้เลยค่ะตั้งน้ำมันให้ร้อนฟองขึ้นเยอะแล้วใช้ได้แล้วค่ะทอดไฟกลางๆทอดแป๊บเดียวนะคะเพราะว่าไส้สุกแล้วขอบๆเริ่มเปลี่ยนสีแล้วก็พลิกกลับด้านอีกด้านหนึ่งได้เลยค่ะทอดให้สีสวยทั้งสองด้านนำขึ้นพักไว้บนตะแกรงเลยค่ะทอดต่อจนหมดเลยนะคะ